แม้ว่าการเวลาจะล่วงเลยมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ value คุณค่าของ BMW ก็คือการขับขี่ช่วงล่างการควบคุมเนี่ย ไม่ได้ลดลงเลยสำหรับเจ้า E36 ใครก็ตามที่อยากจะลองสัมผัส performance ของ BMW ที่แท้จริง โดยที่ใช้งบไม่เยอะ E36 ตอบโจทย์คุณมากๆ ช่องเสี่ย John 90 นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะ ผมขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1 Subscribe เท่านั้นนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีรถดีๆ เอามาทำรีวิวให้ดูเนาะวันนี้ เราได้รับเกียรติจากคุณบิ๊กนะครับเป็นสมาชิกของช่องเราได้เอา BMW E36 มาให้เราทำรีวิว คือที่เราเห็นข้างหน้านี้เลยมันคือ BMW Series 3 E36 สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับ E36 มันคือชื่อของโมเดลคือรหัสตัวถังนะฮะแล้วก็ E36 เนี่ยมันก็จะมีอีกชื่อเล่นหนึ่งในประเทศไทยเนาะชื่อนกแก้ว ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆได้ยินว่า BM นกแก้วนั่นแหละครับมันคือ Series 3 E36 ก่อนเข้าสู่รายละเอียด E36 ผมขอเล่าประวัติให้ฟังอย่างรวบรัดคร่าวๆสั้นๆเลยนะ ก็คือในยุค 80 เนี่ย BMW ก็ปล่อย Series 3 โฉม E30 นะครับออกมาทำตลาดทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก พอเข้าสู่ยุค 90 ปุ๊บ BMW ก็ต้องพัฒนาตัวเองละก็คือเปลี่ยน Series 3 จาก E30 เป็น E36 เท่าที่เราเห็นข้างหน้านี้ ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เนาะที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีความโค้งมนตาม วิสัยยุค 90 นะครับแล้วก็มีการ balance น้ำหนักแบบ 50-50 ทำให้feeling การขับขี่ดีขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็ขนาดตัวถังที่ ยาวขึ้น แล้วก็ฐานล้อกว้างขึ้น แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยี ที่ ใกล้เคียงรถยุคปัจจุบันมาก ๆ เช่นเบรก ABS หรือว่า Airbag เป็นต้น โดยที่ BMW E36 ก็จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1990 นะครับ ลากไปจนถึงปี 2000 เนาะ ดังนั้นเนี่ย E36 เนี่ยก็จัดว่าเป็นรถยุค 90 อย่างเต็มรูปแบบ บางคนก็ถามว่ามันเป็นรถคลาสสิกไหม เกือบเป็นแล้วกัน คือมันเป็นรถโมเดิร์นคลาสสิก คือมันยังไม่คลาสสิกซะเต็มปากเต็มคำนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีเทคโนโลยีเทียบเท่ารถยุคปัจจุบันทุกประการ โดยที่ E36 มันก็จะมีตัวถังทั้งหมด 5 แบบให้เราเลือกนะ แบบแรกจะเป็นแบบซีดานนะ ก็คือตัวรถเก๋ง ต่อไปก็จะเป็น compact นะครับตัวแฮชแบ็ก3ประตูนะขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวคูเป้ นะครับแล้วก็จะมีตัววากอน แล้วสุดท้ายก็จะเป็นคาบิโอเลตเนี่ยถ้าศึกษาและแบ่งตามเครื่องนะครับมันจะมีเครื่องทั้งหมด2แบบหลักๆก็คือเครื่อง4สูบกับเครื่อง6สูบนะ โดยที่เครื่อง4สูบเนี่ยตัวแรกที่ออกมาทำตลาดจะใช้เครื่องรหัส M40 ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับรุ่นพี่ของมันคือ E30 หลังจากนั้นไม่นานถึงเปลี่ยนเป็นเครื่องรหัส M43 ซึ่งพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นในหลายๆเรื่องนะหลักๆเลยจะเป็นเรื่องระบบอากาศที่ว่ามีการจ่ายได้แม่นยำแล้วก็ประหยัดกว่าเดิมและ M43 เนี่ยก็เป็นตำนานแห่งความทนทานของเครื่อง BMW เลยทีเดียวครับและมากกว่า M43 ก็จะมี M42 กับ M44 ด้วยซึ่งเป็นเครื่อง4สูบเหมือนกันแต่พัฒนาเป็น4สูบ16วาล์วเทียบเท่ารถยุคปัจจุบันอันนี้มันก็จะโคตรแรงแล้วก็โคตรประหยัดไปเลยแล้วก็ต่อไปจะเป็นเครื่อง6สูบนะครับเครื่อง6สูบเนี่ยตัวแรกก็จะมาเป็นรหัส M50 แล้วหลังจากนั้นถึงพัฒนาเป็น M52 เนาะซึ่ง M52 คุณสมบัติจะเหมือน M50 มากนะครับคือความทนทานอะไรมันก็เทียบเท่ากันเลยแต่ M52 มันจะพิเศษกว่าตรงที่เสื้อสูบจะเป็นอลูมิเนียมซึ่งจะให้น้ำหนักที่เบากว่าดังนั้น balance ของรถการ handling รถก็จะดีกว่าส่วนเครื่องรหัส S ที่เป็น M3 นะครับ ผมขอไม่พูดแล้วกันนะเพราะว่าช่องผมขอเน้นรถสเปคบ้านๆนะครับโอเคนะอันนี้ความพิเศษของคันนี้ที่เรามาให้ดูนะครับมันก็จะเป็น BMW E36 323i เนาะซึ่งก็จะเป็นเครื่อง M52 เดิมๆนะครับขนาด 2.5 ลิตรเนาะก็มีความสมบูรณ์มากแล้วก็คลีนมากเหมาะแก่การเอามาศึกษาอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยมาดูดีไซน์ด้านหน้านะฮะเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็น Series3 โฉมแรกละนะครับที่มีกระจกมีเลนส์มาครอบไฟ2ดวงเห็นไหมถ้าเป็นรุ่นพี่ของมัน E30 มันยังเป็น2ดวงทื่อๆอยู่นะครับอันนี้จะมีเลนส์มาครอบละซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนดีไซน์อย่างก้าวกระโดดละนะฮะกระจังเห็นไหมครับเดิมก็จะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสธรรมดาเลยอันนี้ก็จะเริ่มมีความโค้งมน สวยงามมากขึ้นอันนี้ยังเป็นไฟส้มอยู่เลยครับนะไฟมุมส้มไฟเลี้ยวตามสไตล์แฟชั่นยุค 90 นะครับแล้วก็คันนี้จะมาเป็นชุดแต่ง M นะครับเนี่ยเห็นไหมกันชนหน้าแบบนี้ไม่เดิมนะครับเป็นของชุดแต่ง M ส่วนไฟหน้าคันนี้ก็จะมีการใส่ไฟวงแหวน CCFL มาด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยไปซื้อเพิ่มได้นะครับราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรก็ดีไซน์ด้านข้างนะถ้าเทียบกับ E30 รุ่นพี่ของมันนะครับสังเกตได้ว่าการดีไซน์ของเขาจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีความปราดเปรียวมากขึ้นนะลู่ลมมากขึ้นเริ่มมีความโค้งมนละเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้คือไฮไลท์นะความยาวของทั้งคันเนี่ยมันอยู่แค่ 4.4 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งสั้นกว่านิสสันอัลเมร่านะครับดังนั้นจึงให้ความคล่องตัวสูงมากเนาะแต่มันก็จะยาวกว่ารุ่นพี่มันคือ E30 แค่ 10 เซนเท่านั้นห้องโดยสารเนี่ยก็จะนั่งสบายมากขึ้นนะครับช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างไม่เดิมนะมันก็จะโหลดกว่าเดิมๆโรงงานพอสมควรประมาณนิ้วกว่าๆนะครับเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวมาให้ละ นะก็จะตึงตังนิดนึงจากเดิม BM ที่แข็งอยู่แล้วก็จะโคตรแข็งส่วนล้อแม็กคันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับของ AC Schnitzer นะก็จะเป็นออฟยื่นๆโหดๆนะครับสวยเลยประตูของเขานะครับ นะก็ แน่นมากเหล็กหนามากตามมาตรฐานรถยุโรปนะเนี่ยการเข้าออกห้องโดยสารด้านหลังก็สบายครับคือดีมากจริงๆด้านท้ายของเขานะครับถ้าเทียบกับตัวรุ่นพี่ของมันเนี่ย รุ่นพี่มันก็จะแบบเป็นแบนๆแหลมๆนะตามสไตล์รถโบราณนะครับอันนี้ก็จะมีความอ้วนความอวบขึ้นมาเหมือนรถยุคปัจจุบันละแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายสวยครับไฟท้ายสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆเนี่ยซึ่งผมมีความเชื่อว่า BMW E39 ที่เป็น Series 5เนี่ยก็จะก๊อปไฟท้ายของตัวนี้มาเหมือนกันท่อไอเสียนี้ไม่เดิมนะครับมันจะเป็น พักปลายซิ่งนะมันก็จะทำให้รถแรงกว่าเดิมนะครับเสียงก็จะดังกว่าเดิมนิดนึงกันชนล่างชุดแต่ง M นะครับคราวนี้ฝาท้ายเนี่ยผมชอบจริงๆ คือรถยุโรปยุค 90 เนี่ยเวลาคุณจะเปิดฝาท้ายเนี่ยถ้าคุณไม่เอากุญแจเสียบนะคุณก็ต้องไปเปิดจากห้องโดยสารซึ่งอันนี้มันมีปุ่มมาให้ละนะเนี่ยคุณแค่กดปุ่มแล้วมันก็เด้งขึ้นละนะครับคือสะดวกสบายมากสำหรับรถยุคนั้นนะห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยคือดีมากจริงๆนะครับคันนี้สภาพเรียบร้อยด้วยสวยด้วยเห็นไหมแล้วก็มีกล่องพยาบาลด้วยเดิมๆเนี่ยและอีกหนึ่งความพิเศษนะครับฐานเครื่องมือเดิมๆก็ยังอยู่เนาะแล้วก็จะมีห้องเก็บยางอะไหล่เห็นไหมยังสวยๆอยู่เลย ห้องเครื่องของรุ่นนี้นะครับก็จะมีความเรียบง่ายสูงมากนะก็จะเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องนี้เครื่องยนต์จะเป็นรหัส M52 ขนาด 2.5 ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่ 170 ตัว M52 เนี่ยมันก็จะเป็นเครือญาติกับ M50 นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นพี่ของเครื่องรหัส M54 ด้วย นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่อง 6 สูบยอดฮิตแล้วก็เป็นตำนานของ BMW ในเรื่องความทนทานหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็คันนี้จะใส่ค้ำโช้คมาแล้วค้ำโช้คนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยในเรื่องการทรงตัวนะครับก็ทำให้การบิดตัวของตัวถังเนี่ยมันลดลงเข้าโค้งดีขึ้นมุดสนุกขึ้นแล้วก็ยังช่วยกระจายแรงกระแทกด้วยครับไม่ให้เบ้าโช้คมันเสียหายดูจากสภาพห้องเครื่องแล้วก็ชิ้นส่วนพวกท่อลูกยางต่างๆนะครับคันนี้จัดว่าสวยงดงามจริงๆครับภายในเนี่ย ของเขาก็จะมีความหรูหราและมีความสปอร์ตสูงมาก นะสังเกตอย่างง่ายว่าคอนโซลนะจนถึงตรงกลางเลยเนี่ยมันจะส่องเข้าหาคนขับ นะครับมันก็จะเอาใจคนขับอย่างเดียวเลยแหละนะรุ่นนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับอันนี้เขาเรียกพวงมาลัยทรงซาลาเปาใหญ่นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยของ E36 เครื่อง 6 สูบตรงรุ่นเลย เนาะเนื้อสัมผัสอะไรของเขาดีไซน์เขาก็น่ารักถึงมันจะดูอ้วนเทอะทะแต่พอจับแล้วมันรู้สึกสปอร์ตอะนะแล้วก็หน้าปัดก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับเป็น บอกระยะทางแบบดิจิตอลแล้วเปิดไฟหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านขวานะแล้วก็ที่ตลกของ E36 นะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งคันเร่งเบรกแล้วก็คลัตช์คือปกตินะรถยนต์โดยทั่วๆไปเบรกมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม คลัตช์ตรงนี้คันเร่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้า E36 คลัตช์อยู่ตรงกลางครับ และเบรกก็ ขยับมาด้านขวา คันเร่งก็มาด้านขวาสุดอีกนะครับดังนั้นไอ้3แป้นที่ว่าเนี่ยมันจะกองมาด้านขวาหมดเลยเวลาคุณขับเนี่ยเห็นไหมขาซ้ายคุณจะต้องอยู่ตรงกลางในลักษณะนี้ซึ่งคนที่มาขับใหม่ๆก็จะงงนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปรับตัวได้คอนโซลกลางนะช่องแอร์ขนาดใหญ่นะแล้วก็เครื่องเสียงอันนี้ไม่เดิมนะครับปรับแอร์ตรงนี้หมดเลยเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยเนาะ ส่วนข้างล่างอันนี้ ผมขอข้ามแล้วกันนะ ผมขี้เกียจศึกษาแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าสนใจด้วยนะ มันคงเป็นพวกเช็ค control อะไรต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งช่างมันผมข้ามเลยแล้วกันเห็นไหมอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นี่ใส่หัวเกียร์ AC Schnitzer มาแล้วนะครับ สวยงามเนาะ เปิดกระจกรอบคันนะครับทำจากตรงนี้ได้หมดเลยนะมีที่จด มีช่องเขี่ยบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ เอาไว้เสียบอุปกรณ์เสริม มีช่องใส่ของเล็กน้อย มีแถบกันลื่นมาให้ด้วยครับ ดีงามจริงๆ นะฮะ แล้วก็ถัดจากเกียร์เห็นไหมก็จะมีช่องใส่ของอีกนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นช่องเขี่ยบุหรี่หรือไม่ก็ช่องเก็บเหรียญ ก็มาดูคอนโซลฝั่งซ้าย คอนโซลฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะไม่มีหลุมเก็บของเหมือนรถเก่าละเห็นไหมรุ่นนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็แถมคอนโซลด้านซ้ายมันมีตู้แอร์ต่างหากด้วยเห็นไหมสามารถปรับความแรงได้ 2 ช่องเลย นะเก๊ะเก็บของเนี่ยเก๊ะดูใหญ่แต่เก็บของได้น้อย นะครับ เก็บของได้น้อยจริงๆมีแก้วกาแฟแถมมาให้ด้วย ซึ่งเป็นแก้วกาแฟที่ผมมองว่าใช้งานไม่ค่อยได้จริงหรอกครับ คือ ยังไงก็ล้ม100 ล้านเปอร์เซ็นต์เบาะของเขานะคือ E36 เนี่ย เบาะจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะ เพราะว่าถ้าเราดูดีไซน์ผ่านๆนะมันจะเหมือนเบาะรถบ้านทั่วไป แต่สรีระของเขาเนี่ยจะมีความสปอร์ตสูงมาก แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป นะครับ คนที่ตัวสูงประมาณ 170 กว่าอย่างผมนะ คือคนไซส์เอเชียทั่วไปนั่งแล้วรู้สึกดีมาก สภาพเบาะคันนี้จัดว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเนาะนี่แล้วก็การปรับเบาะจะเป็น manual นะลองดูตัวปรับเนี่ยเห็นไหมมันจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์เนาะมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยห้องโดยสารด้านหลังสำหรับผมถือว่ากลางๆนะ คือ BMW เนี่ยทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นเก่าจนยุคปัจจุบันก็จะเป็นกันนะครับ ก็คือการนั่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบเราต้องนั่งชันเข่าอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะยิ่งถ้าเป็นฝรั่งตัวใหญ่เนี่ยมันนั่งได้ไงก็ไม่รู้ เนาะ แต่ legroom ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ อันนี้เบาะหน้าของผมเนี่ยคือผมปรับให้มันเข้ากับผมขับไง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงขับที่ตัวเล็กๆเนี่ย legroom คุณก็จะเยอะกว่านี้อีก แต่ก็ เบาะหลังผมคิดว่าถ้าเกิด คนที่ตัวเล็กกว่า 165 ลงมาเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกสบายก็ได้นะ แล้วก็ตัวเนื้อเบาะเนี่ยเนื้อสัมผัส ก็ไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งก็กลางๆทั่วๆไปนะแต่มันจะมีความแน่นๆอ่ะเบาะรองขาค่อนข้างสั้นนะครับ มันก็จะเหลือแกลบเยอะหน่อย เนาะก็จะรู้สึกแปลกๆ แต่มันมีความเป็น theater seat นิดๆนะมันจะเหมือนเรานั่งบนอัฒจันทร์นะครับเบาะหลังเนี่ยมันจะสูงกว่าเบาะหน้า มันทำให้เราเห็นทัศนวิสัยที่ดี ไม่รู้สึกว่าคนข้างหน้าเนี่ยเขาบังสายตาเรานะที่วางแขนก็ค่อนข้างสบายใหญ่โต นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีที่วางแก้วมาให้เท่านั้นเอง การโอบรัดตัวก็ ผมว่าไม่ค่อยดีนะ มันจะตัวเราจะแบบกลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่าย สรุปนะครับห้องโดยสารด้านหลังผมถือว่าเฉยๆแล้วกันนะ ไม่ถึงกับน่าเกลียดเรามาดูที่การขับขี่นะครับเนี่ยเริ่มจากในเมืองนะ ในเมืองสำหรับผมเนี่ย ถือว่าเกือบดีแล้วกัน คือมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างออกแนวตึงเครียดนิดนึงเนาะ คือ คันเร่งแข็งมากเนาะระยะฟรีจะแทบไม่มีเลย แล้วก็เบรกก็แข็งส่วนคลัตช์เนี่ย คลัตช์ในระยะฟรีมีนิดหน่อยนะคลัตช์ระยะฟรีประมาณ 20% แต่ว่าพอเกินอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะแข็งแล้วฮะแล้วมันก็จะจับเลยดังนั้นคุณต้องทำความคุ้นเคยกับมันประมาณนึงอ่ะมันถึงจะแบบขับได้เนาะแล้วก็พวงมาลัยก็ค่อนข้างแข็งพวงมาลัยแม้จะเป็น15นิ้วใหญ่เทอะทะที่ช่วยทุ่นแรงก็จริงแต่มันก็ยังแข็งอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์ของมันด้วยเครื่องยนต์6สูบเนี่ย M52 ตัวเนี่ยมันเป็นเครื่องที่กำลังค่อนข้างเยอะ เนาะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเหยียบนิดเหยียบหน่อยมันก็จะกระโจนพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยผมว่ามันจะต่างกับตัว4สูบที่ผมเคยขับนะนกแก้ว4สูบเนี่ยพวกน้ำหนักเบรกคันเร่งคลัตช์แล้วก็พวงมาลัยผมว่ามันจะเป็นมิตรกว่านี้เยอะเลยเนาะแล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์ที่ว่ามันจะจี๊ดจ๊าดแต่ไม่ได้แบบ ก้าวร้าวเกินไปแบบตัวเนี้ยแต่มันก็ยังพอมีสรีระของมันที่มาช่วยเสริมความคล่องตัวอยู่บ้างครับเพราะว่านกแก้วซีดานเนี่ยความยาวทั้งคันมันอยู่แค่ 4.4 เมตรเท่านั้นเองซึ่ง สั้นกว่า Toyota Altis ตัวปัจจุบัน นะครับตรงนี้มันก็จะช่วยหักล้างกันไปเนาะก็ทำให้คุณได้ความคล่องตัวถ้าคุณทำความคุ้นเคยกับมันได้คราวนี้มาดูการขับขี่นอกเมืองตรงเนี้ยมันเป็นไฮไลท์ผมมองว่านกแก้ว6สูบมันจะสามารถโชว์ performance ได้เต็มที่ตอนขับทางไกลมากกว่าเพราะว่าไอ้เรื่องคันเร่งแข็งเบรกแข็งพวงมาลัยแข็งเนี่ยคุณจะลืมมันไปหมดเลยตอนคุณขับทางไกลคือมันจะเปลี่ยนเป็นความมั่นใจแล้วก็ความ firm ความแน่นแทนละ นะฮะก็คือ พวงมาลัยเนี่ย คมมาก นะครับคือพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ประเสริฐจริงๆเนาะคือ BM เขาขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมอยู่แล้วแหละ นะครับมุดซ้ายมุดขวาเข้าโค้งเนี่ยคือเป็นเลิศนะแล้วก็มัน ช่วงล่างเนี่ยก็ดีนะครับช่วงล่างให้ความมั่นใจสูงสุด ถ้าที่ผมเคยขับนกแก้ว E36 มานะทั้ง4สูบ6สูบเนี่ยคือแม้ว่าจะเดิมๆก็ตามนะครับช่วงล่างมันไม่ได้ ออกแบบมาให้คุณขับสบายนะ มันไม่ใช่รถยุโรปที่ว่าแบบนุ่มนวลสุนทรีไม่ใช่เลยมันเป็นรถ ออกแนวแบบสปอร์ตแล้วอะ คือคุณต้องชอบการขับขี่ สาย performance ระดับหนึ่งนะฮะนี่พูดถึงเฉพาะช่วงล่างนะเรื่องเครื่องยนต์นะครับตัว M526 สูบเนี่ยคืออัตราเร่งเขาดีมาก คือมันไม่มีเทอร์โบก็จริงนะแต่ว่าเนี่ย คือคุณรู้สึกเลยว่ามันมีแบบแรงดึงอ่ะคือมันดึงเราเบาๆได้กำลังเครื่องของเขามหาศาลครับ ใครเน้นอัตราเร่งด้วยนะครับคือเน้นช่วงล่างของ BMW และอัตราเร่งของเขาด้วย เครื่อง6สูบผมแนะนำมากแล้วเสียงเขาเพราะด้วยนะ เพราะจะเป็น4สูบมันจะคลางมันจะเสียงดังอ่ะแต่6สูบมันเป็นเสียงที่แบบเงียบแต่ว่าสุขุมแล้วก็ มีความดุดันดุดันแบบเงียบอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูก นะคือมันดีงามมากเลยแต่ สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบกับเครื่อง6สูบนะครับก็คือหน้ามันจะต้าน หน้ามันจะหน่วงๆนิดนึงครับเพราะว่าเครื่อง6สูบเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ เนาะนี่ขนาดเครื่อง M52 ที่ว่าน้ำหนักไม่มากเหมือน M50 นะเพราะถ้าเกิดเป็นเครื่อง 4 สูบนะครับรหัส M43 ที่ว่าใช้กันแพร่หลายสุดน้ำหนักเครื่องมันแค่ 80 กิโลแค่นั้นเองพอมาเป็น M52 น้ำหนักเครื่องมัน 120 โล นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวหรือเราจะ ควบคุมนะครับมันจะรู้สึกว่าหน้ามันจะหนักแล้วก็จะต้านนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยวแล้วมันไม่ไปนะคือเลี้ยวแล้วมันไปเลยครับตามสไตล์ BM แต่กว่าจะเลี้ยวคุณเข้าใจไหมคือมันต้องเค้นนิดนึง เนาะคือโมเมนตัมมันจะเยอะส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเครื่องยนต์ที่ ตอบโจทย์แบบขับสนุกที่สุดนะคือแบบ กำลังเครื่องกำลังดีนะแล้วก็ balance รถก็สวยๆเลยเนี่ยผมว่า เป็นเครื่อง4สูบรหัส M44 เรื่องการซ่อมบำรุงรักษานะครับบอกเลยว่า BM E36 นกแก้วเป็น รถที่อะไหล่มือสองเยอะมากนะอะไหล่เซียงกงเนี่ยคือมันเยอะจริงๆครับแล้วก็ราคา มันก็หลักร้อยนะพันกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะราคามันก็ประมาณเหมือนซ่อมรถญี่ปุ่นอะตัว E36 นะครับถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเนี่ยคุณเลือกคันที่มันสภาพสมบูรณ์นิดนึงเนาะไม่ต้องเก็บงานเยอะคือรถพวกเนี้ยต้องเข้าใจก่อนนะครับบางทีค่าเก็บงานมีสิทธิ์ที่จะแพงกว่าราคารถจริงอยู่ครับที่ว่าราคาของเขามันเท่าอะไหล่รถญี่ปุ่นแต่ชิ้นส่วนมันเยอะ เนาะดังนั้นอ่ะพยายามเลือกคันที่เขาเก็บงานมาแล้วนิดนึงจะดี นะครับแต่ข้อดีของพวกนกแก้ว E36 เนี่ยนะ คือแม้ว่าอะไหล่ชิ้นส่วนมันจะเยอะมีนู่นนี่นั่นต้องเปลี่ยนเยอะแยะแต่เปลี่ยนแล้วจบ นะดังนั้นคุณหาอู่ดีๆน่าเชื่อถือซึ่งก็มีเยอะ นะครับนะแล้วก็ศึกษาพวก แหล่งอะไหล่นิดนึงนะครับ E36 ก็จะเป็นรถที่น่าเล่นมากแล้วก็ส่วนราคาเล่นหานะอันนี้ผมจะพูดเฉพาะสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ก็ถ้าเป็น E36 ซีดานนะเครื่อง4สูบเนี่ยก็คือ M43 เป็นหลักแล้วกันเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ100,000ถ้วนบวกลบเท่านั้นเองถ้าเป็นตัว6สูบนะ6สูบที่ว่าสภาพสมบูรณ์เนี่ยยิ่งถ้าเป็นเครื่อง M52 ด้วยนะครับอยู่ประมาณเกือบ200,000แต่ถ้าเป็น M50 น่ะมันก็จะไม่แพงครับมันอยู่ประมาณ150,000บวกลบแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Compact นะฮะถ้าเป็น Compact เดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับมันจะมีแต่เครื่อง4สูบรหัส M43 1.6 ลิตรเท่านั้น เนาะถ้าเป็น Compact เนี่ยเกียร์ออโต้เขาจะเล่นอยู่ประมาณไม่ข้าม 200,000 นะครับอาจจะ2หน่อยๆก็ได้นะถ้ามันสวยจริงอะนะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันก็อยู่ประมาณ 250,000 บวกลบ นะครับก็ยังพอจับต้องได้อยู่เนาะส่วนตัวคูเป้นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 บวกลบนะแล้วก็จะมีวากอนด้วยครับวากอนเนี่ยนานๆเจอทีเนาะเท่าที่ผมเห็นมันผ่านตานะมันก็อยู่ประมาณ 7-8 แสนอะไรประมาณเนี้ยขึ้นกับสภาพด้วยแล้วสุดท้ายจะเป็นคาบริโอเลต เขาก็เล่นกันหลักล้านนะครับล้านกว่าบาทเพื่อนๆครับเนี่ยดูเลยคือการขับขี่เนี่ยโอ้มันดีจริงๆคือมันเป็นรถ performance เทียบเท่ารถปัจจุบันแล้วอะในราคาที่คุณจับต้องได้ง่ายๆนะช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยคุณเลิกสงสัยได้เลยนะเนี่ยคือมันขับดีมากๆจริงๆแต่สำหรับผมแล้วนะครับผมจะชอบตัว4สูบมากกว่าที่เป็นรหัส M44 เนาะเพราะอย่างที่ผมบอกว่า balance ด้วย นะครับกำลังเครื่องกับ balance เนี่ยมันจะลงตัวกว่าเพราะว่า6สูบเนี่ยสำหรับผมมันจะค่อนข้างก้าวร้าวไปนิดนึงเพราะว่าผม อันนี้ผมคอมเมนต์ในฐานะคนขับรถสไตล์พ่อบ้านนะครับ เอาจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถยุโรป performance สูง เนาะในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ maintenance ไม่แพงนะครับ คือผมแนะนำ E36 เครื่อง 6 สูบ เกียร์ธรรมดา มันจะมีคำถามยอดฮิตมาด้วยนะครับ ว่าแบบตัว 36 เนี่ย ถ้าเทียบกับ E30 รุ่นพี่ของมัน นะมันเป็นยังไง หรือว่าเทียบกับ E46 รุ่นน้องมันเป็นยังไง เท่าที่ประสบการณ์ผมเคยลองขับมานะ ตัว E30 เนี่ยคือช่วงล่างมันดีจริงคมจริงครับ balance อะไรก็ใช้ได้ แต่ความรู้สึก ของช่วงล่างเขาเนี่ยมันเป็นรถโบราณ เนาะคือมันจะมี ขีดจำกัดของเขาอ่ะมันก็จะเบากว่านี้พอสมควรเลยนะครับ ช่วงล่างแล้วก็ความคล่องตัวอะไรเขาก็ดีกว่าเพราะเขาเบากว่าเนาะแต่ถ้าเป็น 36 เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ แทบจะเป็นรถยุคปัจจุบันทุกประการแล้ว นะครับแต่มันจะเป็นรถยุคปัจจุบันที่ มี feel ของความขับสนุกได้แบบ ลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆ ถ้าไปเทียบกับรุ่นน้องของมันก็คือ E46 ผมมองว่า E46 เนี่ย มันติดนุ่มไปนิดนึง คือช่วงล่างมันจะเป็นแบบออกผู้ใหญ่ ดังนั้นถ้าเกิดคุณคาดหวังความสนุก ความจัดจ้าน แล้วก็ มีความดิบเถื่อนอยู่ด้วยนะครับ ผมแนะนำ E36 เนี่ยจะตอบโจทย์ที่สุดละ นะแต่ถ้าเกิดใครชอบสายนุ่มสายผู้ใหญ่นะครับ คุณไป E46 เลย ส่วนใครชอบความดิบๆ แห้งๆ ความขับสนุกอันสูงสุด ไป E30 เลยครับ ดังนั้น E36 สำหรับผมอะกลมกล่อมที่สุดละ สรุปนะฮะตัว BMW Series 3 นกแก้ว E36 เนี่ยก็เข้าเกณฑ์รถยุค 90 ทุกประการอย่างผ่านฉลุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง maintenance นะฮะ maintenance เนี่ยอย่างที่ผมบอกตัว BMW Series 3 E36 มีความทนทานสูงมาก นะครับแล้วก็การซ่อมการบำรุงเนี่ยก็ราคาถูกมากนะครับอะไหล่มือสองเขาเยอะ นะแล้วก็สภาพสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับและที่สำคัญคือมันซ่อมแล้วมันจบ เนาะดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานี่ผมยืนยันการันตีว่าไม่แพง และสำหรับตัวเครื่อง 4 สูบกับ 6 สูบ ค่าบำรุงรักษาก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะคือไม่ได้ต่างกันน่าเกลียดอะไร เพราะว่า 6 สูบเนี่ย น้ำมันเครื่องอาจจะต้องใช้เยอะกว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ชิ้นส่วน ต่างๆ อะไรต่างๆ อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านิดนึงนะแต่เปลี่ยนแล้วจบแล้วข้อ 2 คือเรื่องการใช้งานประจำวันนะครับ ปกติผมจะเขียนว่า daily use เฉยๆแต่เนี่ยผมเขียน performance บวก daily use คือไม่เพียงแต่ใช้ชีวิตประจำวันได้จริง อย่างเดียว คุณจะได้ใช้อย่างมีคุณภาพด้วย เพราะมันเป็นรถ performance ที่สมรรถนะสูงมาก และที่สำคัญมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถที่ขับสนุก แล้วก็มีความ joyful อย่างสูงสุด เป็น experience ของการขับขี่ที่ดีจริงๆครับสำหรับ BMW Series 3 E36 ตัวนี้และผมย้ำอีกครั้งนะครับ แม้ว่ากาลเวลาจะล่วงเลยมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ value คุณค่าของ BMW ก็คือการขับขี่ นะช่วงล่างการควบคุมเนี่ย ไม่ได้ลดลงเลยสำหรับเจ้า E36 ซึ่งผมเนี่ย super recommend เลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลองสัมผัส performance ของ BMW ที่แท้จริง โดยที่ใช้งบไม่เยอะ นะผมแนะนำ E36 ตอบโจทย์คุณมากๆ ราคาอันนี้ก็ผ่านตัว E36 ทุกโมเดลเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดมาหมดละราคามันนิ่งประมาณนี้มานานแล้วนะมันคุณใช้ยังไงคุณก็ไม่ขาดทุน นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่อยากจะเก็บเพื่อหวังมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะคุณลองหา compact คูเป้วากอนหรือ cabriolet ก็ไม่เลวนะครับรถคันนี้เหมาะใครบ้าง มันก็จะเหมาะกับคนที่ อยากได้รถยุโรปสาย performance จริงๆนะครับก็คือแบบเข้าโค้งสนุกนะการควบคุมเป็นเลิศนะครับ BMW E36 เนี่ยตอบโจทย์คุณมากๆนะแต่ก็จะ ไม่เหมาะกับคนที่อยากได้รถขับแบบนั่งสบายๆอย่างเงี้ยนะคือเน้นขับชิลๆนุ่มๆนะคือบอกเลยว่า E36 จะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะขับเดิมแค่ไหนมันก็แข็งครับถ้าเทียบกับคู่แข่งของมัน หรือถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเป็นรถบ้านขับใช้ ในเมืองไปกับครอบครัว มันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับสำหรับคู่แข่งของมันนะตรงยุคเลยเท่าที่ผมนึกออกนะครับมันก็จะมี Mercedes-Benz C-Class โฉม W202 แล้วก็ Audi A4 โฉม B5 แล้วก็จะมี Volkswagen Passat คำถามประจำคลิปนะคู่แข่งของมันที่ว่ารวมถึงเจ้า E36 เนี่ยนะคุณชอบตัวไหนคอมเมนต์ให้ผมหน่อย